Up Wealth Up Level ทางการเงินไปด้วยกันกับสยาม เว็ลธ์ แมเนจเมนท์ LTF ครบกำหนดแล้ว แล้วยังไงดี กับผมไอซ์กาซิดิตนะครับ โอเค วันนี้เลเวลนี้ก็จะพาทุกคนมาพูดคุยกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือว่า LTF นะครับ ที่จริงๆเราก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ กองทุนรวม LTF เนี่ย ครบกำหนด ตามเงื่อนไขตามเกณฑ์การลดหย่อนภาษีเนี่ยครบทุกกองแล้วนะครับสำหรับคนที่ซื้อแล้วก็สำหรับทุกๆปีที่ซื้อด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า จริงๆต้องบอกว่า LTF เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกนำมาใช้นะครับในการวางแผนภาษีแล้วก็วางแผนการลงทุนนะครับ เพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีควบคู่ไปกับการลงทุนในหุ้นไทยด้วยเนี่ย มาตั้งแต่นานเลยนะครับจนล่าสุดก็คือปี สองพันสิบเก้า นะครับหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองที่เป็นปีสุดท้ายที่สามารถซื้อ LTF แล้วก็ลดหย่อนภาษีได้แล้วก็ผ่านมาเจ็ดปีครับรวดเร็วเหลือเกินนะครับ เจ็ดปีคือนับเป็นเป็นปีปฏิทินเนาะปี สองพันสิบเก้า เป็นปีที่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็จริงๆก็ประมาณห้าปีแหละ สองพันยี่สิบห้า นะครับ โดยประมาณนะครับก็คือ เอ่อขายได้ทั้งหมดแล้วนะครับตามจำนวนปีที่ต้องต้องถือครองตามเงื่อนไขเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับกองทุนรวม LTF ที่ใครที่ลงทุนมาอย่างยาวนานเนี่ยก็สามารถนำมาขายได้แล้วในปีนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า แล้วมันก็จะตามมาด้วยนะครับว่าคำถามว่าแล้ว ถ้ามันสามารถที่จะขายได้หมดทุกอันแล้วเนี่ยหมายถึงว่าครบกำหนดทุกอันขายออกไปไม่เสียสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วเนี่ย เราจะจัดการกับมันยังไงดีนะครับอันนี้ก็ ต้องบอกว่า วิธีในการจัดการมันขึ้นอยู่กับแนวทางในการนำเงินไปใช้ต่อหรือบริหารจัดการการลงทุนต่อของเรานะครับซึ่งผมจะสรุปออกมาเป็นสามทางเลือก ในการจัดการกองทุนรวม LTF วันนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพว่าโอเคเรามีวิธีการจัดการมันยังไงบ้างแล้วเราจะเลือกวิธีไหนในการจัดการมันนะครับ โอเคอันดับแรกวิธีแรกนะครับในการจัดการ LTF ก็คือการลงทุนต่อคือ stay invest นั่นแหละครับ แต่ว่าการลงทุนต่อเนี่ยจริงๆต้องเข้าใจก่อนว่า LTF เนาะหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ LTF เนี่ยมันเป็นกองทุนรวมที่ ลงทุนนโยบายการลงทุนเนี่ย ระบุไว้เลยนะครับว่าจะต้องลงทุนในตราสารทุนหรือว่าหุ้นไทยเนี่ย ไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ ในการลงทุนเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนในหุ้นที่ มีความหลากหลายนะครับไม่ได้มีเขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการลงทุนที่เฉพาะเจาะจงเหมือนกันทั้งทั้งอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการลงทุนต่อเนี่ยเราก็จะต้องพิจารณาด้วยว่าการลงทุนในกองทุนรวม แอล ที เอฟ แต่ละกองเนี่ยเขามีนโยบายนะครับในการลงทุนอย่างไรบ้างบางกองนะครับอาจจะมีนโยบายในการลงทุนในลักษณะที่เป็น Index Fund หรือ Index Tracking นะครับเป็น Index Tracking เนาะเป็น Passive Investment ก็คือลงทุนตามดัชนีนะครับให้ได้ผลตอบแทนใกล้เคียงหรือเท่ากับดัชนีนะครับ หรือบางกองอาจจะเป็นลักษณะของ Active Management นะครับแล้วก็เป็นการ Stock Selection บ้างนะครับมีการคัดเลือก กองอ่าคัดเลือกหุ้นนะครับเข้ามาอยู่ในกองทุนรวมเนี่ยตาม อ่าเขาเรียกว่าวิวของผู้จัดการกองทุนนะครับหรือว่าอาจจะมีการลงทุนเป็น thematic เนาะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับเป็นไซส์ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดขนาดใหญ่อะไรแบบนี้นะครับก็ อันดับแรกเลยถ้าเราเลือกทางเลือกในการลงทุนต่อก็อาจจะต้องมองอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของนโยบายการลงทุนนี่แหละครับเพราะว่า ในการบริหารจัดการของกองทุนรวมเนี่ยเขาใช้นโยบายไหนเขาใช้วิธีการไหนในการจัดการการลงทุนให้เรานะครับ ถัดมานะครับในการลงทุนเลือกเลือกเลือกที่จะลงทุนต่อแน่นอนเราก็ต้องดูทิศทางลมกันด้วยเนาะว่าแล้วทิศทางลมตอนนี้เนี่ย หุ้นไทยเนี่ย จะขึ้นจะลงหรือยังไงนะครับก็จริงๆมันก็มีหลายค่ายหลายวิวเนาะซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยพอต้นปีนะครับเขาก็จะมีการ รีวิวนะครับเป้าหมายประจำปีของตลาดหุ้นนะครับแล้วก็มีการปรับประมาณการนะครับของ กำไรบริษัทจดทะเบียนนะซึ่งสอง factor นี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็น basic factor หรือว่าเป็นพื้นฐานหลักนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะติดตามได้ว่า เป้าหมายของ นักวิเคราะห์เนี่ยที่มีการมองดัชนีในปีนี้เนี่ยเขามองว่าดัชนีจะมี upside หรือมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้เท่าไหร่หรือไม่ขึ้นเลยนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะร่วงลงอะไรแบบนี้เนาะซึ่งส่วนมาก ในปัจจัยนี้เนี่ย factor ของดัชนีเนี่ยเขาก็จะมองเป็น positive factor นะคือจะมองบวกเป็นหลักนะครับก็อาจจะมี upside อยู่บ้างแต่ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเท่าดัชนีถูกไหมแล้วก็กองทุนที่เราถือแม้ว่าจะถือหรือว่าซื้อกองทุนรวมเนี่ยซื้อหลักทรัพย์เข้าในกองทุนรวมเนี่ยให้ใกล้เคียงกับดัชนีก็จริงนะครับแต่ในความจริงก็อาจจะไม่ได้เท่ากันทั้งหมดนะครับแล้วก็อาจจะมีปัจจัยที่ มันเป็นปัจจัยจากเขาเรียกว่า bottom up ขึ้นมานะครับก็คือปัจจัยจากเรื่องของพื้นฐานกิจการของหุ้นนั้นๆเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องไปดูนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยการปรับประมาณการในหุ้นที่อยู่ในกองทุนรวมของเราด้วยเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดปรับประมาณการขึ้นมาแล้วเออกำไรน่าจะเพิ่มขึ้นนะอะไรแบบนี้ก็แสดงว่าราคาอาจจะเพิ่มขึ้นได้นึกออกไหมครับเพราะว่าถ้ากำไรเพิ่มขึ้นเนาะแสดงว่าเออผู้ผู้ผู้ถือหุ้นหรือว่านักลงทุนเนี่ยอาจจะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นก็ดูน่าสนใจมากขึ้นคนก็อาจจะเข้าซื้อมากขึ้นราคาก็อาจจะขึ้นได้นั่นเองนะครับ หรือว่าอาจจะมีประมาณการที่มีกำไรมากขึ้นแล้วเป็นบริษัทที่ปันผลด้วยอ่าก็อาจจะมีเงินปันผลที่มากขึ้นผลตอบแทนนักลงทุนก็จะมากขึ้นตามเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องที่ต้องดูด้วยเหมือนกันนะนอกเหนือไปจากนโยบายก็คือตัวที่กองทุนรวมเนี่ยเป็นคนลงทุนแล้วนะครับก็ดูทิศทางลมด้วยนะครับทั้งเรื่องของเป้าหมายดัชนีนะครับหรือว่าเป้าหมายราคาของหลักทรัพย์แต่ละตัวแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือประมาณการกำไรสุทธินะครับของบริษัทจดทะเบียนนั่นเองนะก็จะเป็นสอง factor หลักๆนะที่สามารถดูในเรื่องของทิศทางลมนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับเรื่องของการลงทุนต่อเนี่ยก็ อาจจะ ต้องดูก่อนนะครับว่ากองทุนรวม แอล ที เอฟ เนี่ยเขามีนโยบายในการจัดการหรือว่ามีเขาเรียกว่า ทิศทางในการบริหารจัดการเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมแค่ไหนนะครับเพราะบางกองเนี่ยหรือว่าบางทีบางครั้งเนี่ย บางกองทุนเขาอาจจะมองว่าเออ แอล ที เอฟ เนี่ยถ้าเกิดขายออกไปเรื่อยๆแล้วอาจจะมี แนวโน้มว่าอาจจะเปลี่ยนกลยุทธ์บ้างเพื่อให้เข้ากับขนาดของกองทุนรวมนะหรืออะไรแบบนี้นะครับก็ต้องหมั่นติดตามด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใครอยากที่จะลงทุนต่อยังเชื่อว่ากองที่ลงทุนต่อมาเนี่ยเดี๋ยวสักพักมันน่าจะกลับฟื้นกลับมานะถ้าดัชนีกลับมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ เป็นเป็นทางเลือกแรกแล้วไม่ใช่อีกหนึ่งทางเลือกนะเป็นทางเลือกแรกเลยที่ที่บอกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับถือไว้อย่างเดิมแล้วก็บางกองเนี่ยเขาอาจจะให้เงินปันผลบ้างเนาะก็เราก็เก็บกินเงินปันผลตรงนั้นมาใช้ได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ากองที่ถ้าจะลงทุนต่อเนี่ยสำหรับใครที่ลงทุนมาในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาจะพบว่าอาจจะยังไม่เป็นบวกนะครับเพราะว่า โดยเฉพาะก้อนที่ซื้อในช่วงสักปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า เนาะ สาม สามสี่ ปีที่ผ่านมานี้แหละส่วนมากเนี่ยน่าจะติดลบกันระนาวอยู่นะครับเพราะว่าดัชนีเนี่ยยังขึ้นมาแทบไม่ถึงนะครับจุดที่เคยทำจุดสูงสุดไว้เมื่อช่วงประมาณปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนที่เป็น แอล ที เอฟ นะครับก็ถ้า ใครที่ได้ถือมาแล้วก็ซื้อในช่วงสามปีที่ผ่านมาในในใน ถือมานะครับแล้วก็ดูผลตอบแทนในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลตอบแทนกองทุนรวมที่ชนะ เรียกว่า Set Index หรือว่า Set ที อาร์ ไอ นะครับ Set อ่า Total Return Index หรือว่าอัตราผลตอบแทนรวมที่รวมทั้ง กำไรขาดทุนจากการซื้อขายหุ้นแล้วก็จากราคานะครับแล้วก็จากเงินปันผลด้วยเนี่ยจริงๆมีอยู่สักประมาณแค่หนึ่งในห้าเท่านั้นเองของกองทุนรวม แอล ที เอฟ นะครับที่ชนะตลาดเนาะแล้วก็มีอยู่แค่ประมาณสามกองทุนรวมนะถ้าผมจำไม่ผิดที่มีผลตอบแทนรวมเงินปันผลแล้วนะครับเป็นบวก ชนะ เซ็ต ที อาร์ ไอ นะครับอืมก็อันนี้ก็ต้องถือว่าเอ่อค่อนข้างน้อยนะครับในการที่เอ่อ เขาเรียกว่า กองทุนรวมที่จะเป็นบวกได้นะเพราะมันก็จะมีปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมบ้างอะไรเป็นอย่างนี้แล้วก็ความเฉียบคมในการบริหารจัดการกองทุนนะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือแค่หนึ่งในห้าเท่านั้นที่ชนะ เซ็ต ที อาร์ ไอ แล้วก็แค่ประมาณครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่ชนะ Set Index นอกนั้นแพ้หมดเลยนะครับแพ้แม้กระทั่งเซตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ในการที่จะใช้ทางเลือกลงทุนต่อเนี่ยก็อาจจะต้องมองด้วยนะครับว่าในการเลือกลงทุนต่อเนี่ยแล้วกองเรามันจะมีโอกาสไปต่อได้ไหมหรือบางคนอาจจะเลือกใช้วิธีการดูค่าเบต้าหรือว่าค่า correlation เขาเรียกว่าความแปรปรวนร่วมหรือว่าค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวนร่วมนะครับหรือว่าจริงๆถ้าศัพท์เทคนิคหน่อยเนาะมันก็คือ คำคำนั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วค่าเบต้าก็คือมันมันกำลังจะบอกเราว่าถ้าตลาดขึ้นกองนี้จะขึ้นด้วยไหมหรือถ้าตลาดนี้ขึ้น อ่าถ้าถ้าดัชนีตลาดขึ้นเนี่ยกองนี้จะขึ้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับข้อมูลที่ใช้ในการช่วยประกอบการตัดสินใจได้เนาะซึ่งจริงๆค่าเบต้านี้ก็สามารถหาได้จาก report นะครับในใน fact sheet ก็จะมีบอกเหมือนกันว่าตัวเบต้านี้นะครับ เขาเรียกว่ามีค่าเบต้าเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับตลาดนะก็ของของกองทุนรวมนี้นะครับก็เราสามารถที่จะดูได้นะครับว่าความสัมพันธ์กันระหว่างผลตอบแทนของตลาดกับผลตอบแทนของกองทุนรวมกองทุนรวมเนี่ยเป็นเท่าไหร่มันก็จะอธิบายผ่านค่าเบต้าได้นะครับ ลองกลับไปดู อี พี ที่เราเลเวลที่เราพูดถึงเรื่อง Fact Sheet นะก็จะมีการพูดถึงค่าเบต้านี้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับเปิด Fact Sheet LTF ดูแล้วก็ดูค่าเบต้านี้ได้มันก็จะบอกเราเองนะครับว่ากองทุนรวมนี้เนี่ยถ้าตลาดขึ้นนะโอโอเคยังมีโอกาสขึ้นต่อเพราะว่าค่าเบต้าสมมติว่าเป็นหนึ่งเนี่ยถ้าตลาดขึ้นกองนี้ก็ขึ้นด้วยแต่ในขณะเดียวกันถ้าตลาดลงกองนี้ก็ลงด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปสำหรับทางเลือกแรกในการลงทุนต่อนะครับ ทีนี้ทางเลือกถัดมาในการจัดการก็คือการขายออกไปเลยนะครับคำว่าขายออกก็ขาย LTF ออกไปก่อนนะครับแล้วนำเงินไปลงทุนต่ออ่า ทีนี้มันก็จะมีคำถามต่อมาว่าโอเคตัดสินใจขายแล้วแหละ timing ไหนดีนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องไปคุยกับคนที่เลือก ทางอ่าเขาเรียกว่าทางเลือกแรกนะว่าเออแล้วช่วงไหนที่อาจจะเหมาะหรือว่าแนวโน้มดัชนีเป็นยังไงบ้างภาวะตลาดเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็ต้องติดตามด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นของการขายออกเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเอาไปลงทุนต่อคำถามที่จะตาม ตามถัดมาก็คือแล้วลงทุนอะไรดีนะครับจริงๆเนี่ยคำว่าลงทุนอะไรดีเนี่ยก็มีหลายทางเลือกนะครับบางคนก็แนะนำว่าเอ้ยไปหาสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนดีกว่านี้ไหมมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่านี้เปล่านะครับอันนี้มันก็จะไปคำถามถัดไปอีกเหมือนกันว่าแล้วอะไรคือสินทรัพย์นั้นถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วอันดับแรกเลยก่อนที่จะคิดเรื่องของสินทรัพย์ไหนที่จะไปลงทุนต่ออยากชวนมองก่อนครับว่า แล้วการที่จะขายออกแล้วลงทุนต่อแสดงว่าเราจริงๆแล้วในความเป็นจริงเรา stay invest เหมือนเดิมนะครับแต่เราแค่เปลี่ยน asset class มันทีนี้พอการเปลี่ยน asset class มันจาก สินทรัพย์ที่เคยลงทุนในไทยในหุ้นไทยมาตลอดเนี่ยไปสินทรัพย์ประเภทอื่นเนี่ย มันทำให้ความเสี่ยงของเราเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าอ่าบางคน อาจจะบอกว่า ขายออกแล้วลงทุนต่อแต่ขอลงทุนในตราสารหนี้นะแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินจาก LTF เนี่ยก็อาจจะทำให้ เขาเรียกว่าความสามารถในการรับความเสี่ยงหรือว่าเงินของที่เราลงทุนไปในส่วนที่เคยลงทุนใน LTF เนี่ยกลายมาเป็นสินทรัพย์เสี่ยงต่ำเพราะเราลงลงทุนในตราสารหนี้แทนถูกไหมครับอันนี้ก็จะทำให้พอร์ตในภาพรวมเนี่ยโดยเฉลี่ยละอาจจะมีความเสี่ยงที่ต่ำลง หรือว่าถ้าเกิดบอกว่าเปลี่ยนนะโอ้ลงทุนหุ้นไทยไม่ไปไหนเลยขอไปซิ่งกับหุ้นต่างประเทศหน่อยได้ไหมไปเลือกหุ้นเมกาหุ้น tech รุ่น เอ ไอ อะไรแบบนี้นะครับ thematic อะไรก็ว่ากันไปซึ่งการเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนจาก asset class ที่เป็นหุ้นไทยกลายเป็นหุ้นตัวอื่นที่ความเสี่ยงหรือว่าลักษณะความเสี่ยงหรือ risk profile เนี่ยมันไม่ได้เหมือนเดิมละนะครับมันอาจจะทำให้พอร์ตเราโดยภาพรวมโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีความเสี่ยงที่มากขึ้นก็ได้นะครับหรือว่าน้อยลงก็ได้อย่างกรณีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะตัดสินใจขายออกแล้วนำไปลงทุนต่อเนี่ยอันดับแรกที่อยากให้มองเลยนะครับก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนหรือว่าความเสี่ยงในการลงทุนของเรานะครับเพราะเพราะว่า ในในความเป็นจริงแล้วนะครับการที่เราเปลี่ยนลักษณะแบบนี้มันอาจจะทำให้หน้าตาของพอร์ตเราเปลี่ยนไปอัตราผลตอบแทนโดยรวมของพอร์ตก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็อัตราความผันผวนหรือว่าความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับและที่สำคัญเลยก็คือในการลงทุนต่อเนี่ยนอกเหนือไปจากเลือกว่าสินทรัพย์ไหนแล้วจริงๆเราสามารถนำกลับมาลงทุนต่อในกองทุนรวมที่ลดหย่อนภาษีได้ด้วยอ่าก็จะเป็นทางเลือกเหมือนกันว่าเออการลงทุนต่อเนี่ยอาจจะไปลงทุนในกองทุนรวมทั่วไปนะหรืออาจจะหมุนเงินกลับมาขาย LTF ซื้อผลิตภัณฑ์การลงทุนอื่นแทนนะครับยกตัวอย่างเช่นไทย อี เอส จี นะครับยกตัวอย่างเช่น อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเป็นกองทุนรวมซึ่งคำถามว่าแล้วเราจะเลือกไทย อี เอส จี หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ ดี นะครับอันนี้ก็จะมีส่วนที่ เราจะต้องดูแหละครับว่าจริงๆแล้วถ้า อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่ใกล้เกษียณแล้วเนาะเพราะอาจจะถือครองสักพักหนึ่งนะครับว่าอาจจะถือครองสักห้าปีอะไรแบบนี้แล้วก็ขายได้พร้อมกับเงินก้อนอื่นๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่อาจจะยังไม่ถึงวัยเกษียณจริงๆแล้วต้องบอกว่า อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ ไทย อี เอส จี เนี่ยแทบไม่ต่างสำหรับคนที่อายุเกิน เอ่อห้าสิบขึ้นไปนะครับเพราะว่าถือครองห้าปีห้าสิบห้าก็ขายได้หมดแล้วนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ต่างกันมากสำหรับคนที่อายุเกินห้าสิบขึ้นไปแล้วระหว่าง อาร์ เอ็ม เอฟ กับ ไทย อี เอส จี นะครับแต่ว่าคนที่อายุยังไม่ถึงแน่นอนว่าถ้ายังไม่ถึงห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยการถือการซื้อไทย อี เอส จี ด้วยเงื่อนไขปีนี้นะครับ ก็อาจจะน่าดูน่าสนใจกว่านะเพราะว่าเป็นการถือครองระยะสั้นแค่ประมาณห้าปีเท่านั้นนะครับสำหรับไทย อี เอส จี แล้วก็ทางเลือกในการลงทุนเนี่ยเราอยากจะ stay invest ในหุ้นไทยก็ได้ก็มีทางเลือกเหมือนกันแต่ว่าเขาก็จะเป็นทางเลือกของหุ้นไทยที่ดูแล้วมี อี เอส จี score ที่ดีหน่อยนะครับก็คือผ่านการคัดเลือกตามมาตรฐานของ อี เอส จี เข้ามาแล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าเกิดไม่สนใจลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยก็เลือกเป็นกองทุนรวมผสมก็ได้นะครับหรือเลือกเป็นตราสารหนี้ล้วนก็ได้อ่าก็จะมีกองทุนรวมที่เป็นตราสารหนี้ล้วนที่เป็นเรื่องของ อี เอส จี เข้ามาแล้วก็ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีไทย อี เอส จี ได้นะอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกในการลงทุนที่มีมากขึ้นสำหรับนักลงทุนนะแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง stay invest ในกองเดิมยัง stay invest ใน asset class เดิมได้อ่าใช้คำนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนกองนิดหน่อยนะครับหมุนเงินแล้วได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีมาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่เน้นว่าจะขายออกแล้วไปลงทุนต่อในกองทุนรวมลดหย่อนภาษีนะครับแต่ว่าคนที่จะขายออกแล้วนำเงินไปลงทุนต่อในสินทรัพย์ประเภทอื่นๆเนาะก็อาจจะต้องไปดูอย่างเช่นอาจจะใช้กองทุนรวมทั่วไปก็ได้นะครับหรือกองทุนรวมที่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอย่างเช่น อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยเหมือนกันแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแผนการใช้เงินแล้วก็แผนการเงินอื่นๆด้วยนะว่าเราจะปรับเปลี่ยนหน้าพอร์ตตรงนี้ไปยังไงบ้างแล้วก็โอกาสหรือว่าอัตราผลตอบแทนรวมถึงความเสี่ยงที่เราเปลี่ยนสินทรัพย์ไปแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันมีประเด็นมากน้อยแค่ไหนนะครับว่ามันจะทำให้พอร์ตเราเสี่ยงขึ้นเยอะไหมเรารับกับความเสี่ยงนั้นได้หรือเปล่าตรงนี้ต้องเป็นโจทย์ที่ทุกคนต้องคิดต่อนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่สองที่ผมบอกว่าโอเคถ้าเราเลือกที่จะขายออกแล้วลงทุนต่อเราจะต้องคิดเรื่องไหนบ้างนะครับแล้วก็ทางเลือกที่สามที่วันนี้หยิบยกมาพูดคุยกันก็คือการขายออกแล้วเอาเงินไปใช้อ่ะพอพูดถึงเรื่องเอาเงินไปใช้เนี่ยมันก็จะต้องเริ่มคิดถึงความคุ้มค่าแล้วถูกไหมครับว่าเอ๊ะถ้าเราเอาเงินที่เคยลงทุนมา แอล ที เอฟ มาเนี่ยไปใช้เนี่ยเราเสียอะไรไปบ้างอ่านอกนอกเหนือจากว่าเออเอาเงินไปใช้เนี่ยมันมีได้อย่างต้องเสียอย่างถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดขายออกไปแล้วเนี่ยเอาเงินไปใช้เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับที่อยากให้มองเลยก็คือแล้วผลตอบแทนที่มามาเนี่ยขายออกแล้วเนี่ยโอเคเราไม่ได้ลงทุนต่อแล้วมันมันอาจจะไม่ได้สร้างโอกาสในการเอ่อลงเขาเรียกว่าอะไรงอกเงยหรือว่าได้ผลตอบแทนเท่ากับในสอง option แรกเนาะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าสอง option แรกมันอาจจะไม่ใช่กองทุนรวมก็ได้ใช่ไหมบางคนอาจจะขายแล้วไปซื้อที่ดินอะไรแบบนี้ก็ได้ถูกปะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าขายออกมาแล้วไปใช้เงินเลยเอาเงินไปใช้เลยเนี่ยมันคือการเปลี่ยนเป็น expense แล้วซึ่ง expense มันไม่ได้มี return ถูกไหมครับไอ้ค่าใช้จ่ายมันได้มีผลตอบแทนกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายออกแล้วเอาเงินไปใช้อันดับแรกก็คือต้องดูว่าเราได้ผลตอบแทนกลับมา มากพอหรือว่าตามสิ่งที่เราคาดหวังไว้แล้วหรือยังนะผมใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลตอบแทนจาก แอล ที เอฟ นะครับเชื่อว่าสำหรับคนที่ซื้อมาในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยส่วนส่วนใหญ่แล้วนะครับก็น่าจะยังขาดทุนอยู่แล้วก็น่าถึงเวลาที่ขายออกสมมติว่าขายออกตอนนี้เลยเนี่ยขาดก็ก็ขายขาดทุนด้วยแต่จะต้องไม่ลืมว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราได้เงินภาษีคืนมาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าหลายๆคนอาจจะมองว่า เอ่อมันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น return หรือว่าเป็นกำไรส่วนเพิ่มจากการที่เราลงทุนก็ได้เพราะเหมือนกับกำไรที่เราได้มาเนี่ยเราได้มาในรูปแบบของเงินคืนภาษีเนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเราได้มันมาตั้งแต่วันที่เราเริ่มซื้อลดหย่อนไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าบางคนเอาเรื่องนี้มารวมด้วยเนี่ยเราก็อาจจะเอาเรื่องของ return ตรงนั้นมารวมกับ ผลตอบแทนที่ยังขาดทุนอยู่แล้วเราก็ดูว่าตอนนี้เงินที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยมันครบถ้วนหรือยังสมมติว่า เงินที่เราได้คืนมาจากภาษีรวมผลตอบแทนต่างๆนานาที่อาจจะได้รับจากเงินปันผลนั่นนู่นนี่เนี่ย แล้วหักล้างกับขาดทุนของกองทุนรวมของ เอ็น เอ วี แล้วเนี่ยมันเท่ากันแสดงว่าเฮ้ยจริงๆเราก็ไม่ได้ไม่เสียอะไรเนาะจากการลงทุนนี้ก็ถือว่า สิ่งหนึ่งที่เสียเลยก็คือโอกาสนะครับเพราะว่ามันก็สูญเสียไปตามระยะเวลานะแต่ว่าโอเคถ้าวัดที่จำนวนเงินเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ได้เพิ่มไม่ได้ลดลงหายไปเงินต้นเรายังอยู่เท่าเดิมเพราะนั้นเราก็อาจจะเอาเงินต้นนี้ออกมาใช้ได้แต่แน่นอนว่าการที่เราเอาเงินต้นออกมาใช้เลยเนี่ย ต้องบอกเลยว่า สิ่งที่บอกว่าเสียไปเนี่ย คือไม่ได้ไม่เสียในเรื่องของผลตอบแทนก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่เสียแน่ๆคือโอกาสซึ่งโอกาสนั้นหมายถึงอัตราเงินเฟ้อด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าปัจจัยหนึ่งที่อยากให้มองเลยคือถ้าเกิดเอาเงินออกมาใช้แล้วเนี่ย เราต้องไม่ลืมว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาสมมุติว่าอัตราเงินเฟ้อสักเท่าไหร่ดี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าอัตราเงินเฟ้อสัก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อ เจ็ดปีที่ผ่านมานะครับ ก็ ผมก็บอกเลยว่าของข้าวของเนี่ยแพงขึ้นสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับซึ่งถ้าเรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้คืออะไรก็คือผลตอบแทนที่ เหมือนเหมือนเป็นค่าเสียโอกาสนะครับว่ามันหายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะงั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราเคยลงทุน แอล ที เอฟ สักแสนหนึ่งมาก่อนนะครับแล้วตอนนี้จะเอามาใช้สมมุติว่ามันขาดทุนในพอร์ตอยู่ก็จริงแสนหนึ่งไม่ถึงแสนแต่ว่าได้เงินคืนภาษีมาแล้วบวกดอกเบี้ยเงินปันผลแล้วเนี่ย เอ่อได้เท่ากับ แสนหนึ่งเงินต้นเนี่ยที่ที่เราลงทุนไปเนี่ย จริงๆเราต้องไม่ลืมว่าเงินแสนหนึ่งที่ที่เราใช้ลงลดหย่อนไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้มีมูลค่าเท่ากับตอนนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าวัดมูลค่าเท่ากับตอนนี้เมื่อเทียบที่เงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไอเงินแสนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องหายไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือเขาเรียกว่ากำลังซื้อสักประมาณ แปดหมื่นห้าพัน แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะสูญเสียนะครับการความสามารถในการใช้จ่ายไปตามอัตราเงินเฟ้อตามโอกาสที่หายไปในการลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กำลังมองว่าจะขายออกแล้วเอาเงินไปใช้ต่อนอกเหนือจากปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนแล้วว่าเอ้ยมันได้รีเทิร์นได้กำไรได้เงินปันผลมารวมกับเงินคืนภาษีแล้วคุ้มค่ากับผลตอบแทนขาดทุนที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเพราะเราจะใช้เงินณเวลานี้ถูกไหมครับ อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะต้องพิจารณาเรื่องปัจจัยเงินเฟ้อเข้าไปเพื่อให้ดูว่าโอเคเราใช้จ่ายไปโดยที่เงินเนี่ยมันไม่กินตัวเองนะคำว่ากินตัวเองก็คือโดนเงินเฟ้อกัดกินนะครับแล้วก็อีกสิ่งนึงที่สำคัญคือเรายังสามารถคง ความสามารถในการใช้จ่ายหรือว่า purchasing power เนี่ยได้เท่ากับวันที่เราลงทุนลดหย่อนไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเราได้น้อยกว่าแสดงว่าเอ้ยเราทำให้ความสามารถในการใช้จ่ายเราน้อยลงนะ หรือ wealth เราน้อยลง พูดแบบนี้อีกแง่หนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ขายออกไปแล้วเอาเงินไปใช้นี่คือเรื่องที่ต้องพิจารณาด้วยนะครับ แล้วก็ อีกปัจจัยหนึ่งครับก็อาจจะดูเรื่องของ timing จังหวะเวลาในการขายออกนะซึ่งก็อาจจะปรึกษาคนที่ เลือกสองทางเลือกไปแรกไปนะเพราะยังไงเขาก็ต้องติดตามตลาดด้วยเหมือนกันอยู่แล้วคนที่ลงทุนต่อเขาก็ต้องมองว่าเออภาวะตลาดเป็นยังไงน่าลงทุนต่อไหมหรือว่าคนที่จะขายออก exit จาก อ่าเขาเรียกว่าสินทรัพย์หุ้นไทยไปสินทรัพย์ตัวอื่นหรือว่ากองทุนอื่นที่เป็นหุ้นไทยก็ตามเขาก็ต้องดู market timing ดูอะไรพวกนี้กันด้วยนะครับในจังหวะที่น่าจะเหมาะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เล็งดีๆว่า market timing เป็นยังไงบ้างนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ และขาดไม่ได้เลยสำหรับการบริหารจัดการในทางเลือกสุดท้ายนะครับนอกเหนือไปจากเรื่องของการพิจารณาว่าความคุ้มค่าเป็นยังไงบ้างนะครับพิจารณาเรื่อง market timing แล้วเนี่ยอันดับสุดท้ายเลยนะครับก็คือประเด็นเรื่องของ แผนการเงินหรือว่าแผนการลงทุนที่ต้องการใช้เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วพอเราเลือกที่จะขายสินทรัพย์ลงทุนออกไปเนี่ยแล้วเอาเงินไปใช้เนี่ยมันหมายถึงว่าเรามีการเปลี่ยนแผนการลงทุนจากเดิมที่เคยลงทุนอยู่แล้วเราไม่ได้ไปลงทุนซ้ำไม่ได้ไปลงทุนต่อเราไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบการลงทุนเราเปลี่ยนเงินหรือสินทรัพย์เพื่อการลงทุนออกมาใช้จ่ายความหมายก็คือว่ามันอาจจะทำให้สินทรัพย์ หรือว่าความมั่งคั่งของเราเนี่ยลดน้อยลงได้นะครับแล้วก็แผนเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ผูกกับแผนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นบางคนอาจจะเคยใช้ แอล ที เอฟ ในการวางแผนเกษียณก็มีนะครับอาจจะเลือกใช้ แอล ที เอฟ ในการ สมมติว่าเอออาจจะวางแผนเก็บเงินสักก้อนหนึ่งไว้ใช้ทำอะไรสักอย่างซื้อบ้านต่อธุรกิจอะไรแบบนี้แล้วเออมันใช้เวลาเจ็ดปีเหมือนกันในการเตรียมตัวก็เลยซื้อลดหย่อนตอนนั้นไว้แล้วตอนนี้ขายออกได้ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับว่าณวันที่เราใช้ในการลดหย่อนภาษีเนี่ยเราวางเงินก้อนนี้ไว้ทำอะไรนะครับบางคนแน่นอนอาจจะซื้อไว้ลดหย่อนภาษีเฉยๆไม่ได้มีแผนทำอะไรก็อาจจะต้องเริ่มลองคิดใหม่หน่อยว่าเงินก้อนนี้ในสามทางเลือกจะใช้แบบไหนแล้วถ้าเลือกทางเลือกที่สามเนี่ยเราจะเอาเงินขายออกไปใช้เนี่ยไปใช้ทำอะไรเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายที่เราใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ อีกอันนึงก็คือ สำหรับคนที่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยวางแผนไว้แล้วว่าลดหย่อนภาษีนี้ได้เงื่อนไขได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเป็นของแถมด้วยแล้วก็มีการวางแผนเอาเงินนี้ไปใช้เรื่องอื่นๆด้วยเนี่ยก็จะต้องพิจารณานะครับว่าในแผนนั้นเนี่ยยังเรายัง on track อยู่ไหมเรายังเป็นจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้ตามแผนนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่จะเอาเงินไปใช้ที่อื่นก็ได้หรือถ้ายังต้องการเราก็คงจะต้องเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ไปบริหารต่อตามแผนการเงินนั้นๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เองก็จะเป็น ข้อสรุปนะครับของสามทางเลือกที่ หรือว่าเป็นรายละเอียดของสามทางเลือกเนาะที่ได้พูดถึงนะครับแล้วก็สรุปมาให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วพอกองทุนรวม แอล ที เอฟ มันครบกำหนดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเออครบกำหนดทุกคนแห่กันขายเลยนะครับบางทีเราต้องคิดมันก่อนว่าเออเราต้องจัดการกับเงินก้อนนี้ยังไงบ้างซึ่งวันนี้ผมก็เลยเฟรมมาให้นะครับผมก็เลยจัดระเบียบแนวคิดมาให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการลงทุน แอล ที เอฟ นะครับ กับ เวลานี้ที่ แอล ที เอฟ เนี่ยทุกตัวครบกำหนดแล้วสามารถที่จะขายมันไอออกทั้งหมดโดยที่ไม่เสียสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วเนี่ยเราจะจัดการมันยังไงนะครับก็ขอสรุปอีกทีนึงแล้วกันเป็นการปิดปิดท้ายนะครับสำหรับ อี พี นี้สำหรับเลเวลนี้ก็คือ แนวทางในการจัดการเนี่ยก็อาจจะมีสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกในการลงทุนต่อแน่นอนว่าใครที่สนใจจะลงทุนต่อเนี่ยก็จะต้องศึกษาตลาดต่อใช่ไหมครับแล้วก็ดูว่าในการลงทุนต่อเนี่ยมันมีโอกาสมีอัพไซด์เท่าไหร่มีความเป็นไปได้เท่าไหร่ที่จะเพิ่มขึ้นโดยดูจากปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป้าหมายดัชนีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับประมาณการรายได้แล้วก็ดูนโยบายการลงทุนของกองทุนรวมเดิมด้วยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนถูกไหมครับ อันนี้ทางเลือกที่หนึ่งเนาะทางเลือกที่สองนะครับก็คือเรื่องของการขายออกแล้วก็นำไปลงทุนต่อแน่นอนว่าถ้าเกิดขายออกแล้วไปลงทุนต่อเนี่ยโอเคเรา stay invest ก็จริงแต่เรามีการเปลี่ยน risk profile อย่างที่บอกมีการเปลี่ยน asset class ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าพอร์ต ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็ปลายทางเราก็ต้องไปดูด้วยว่าเราจะเอาลงไปลงต่อที่ไหนเราอาจจะเลือกลงทุนต่อในกองทุนรวมลดหย่อนภาษีอื่นๆเพื่อให้ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเช่นเดิมนะครับเป็นการหมุนเงินเพื่อลดหย่อนภาษีเนาะหรือเราไปลงทุนต่อที่อื่นโดยที่อาจจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแต่มีความคาดหวังที่อาจจะมีผลตอบแทนที่มากกว่าอย่างเช่นสินทรัพย์ประเภทอื่นๆตลาดหุ้นที่อื่นนะครับหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆที่ไม่ใช่กองทุนรวมก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่สองในการขายออกและนำไปลงทุนต่อ ส่วนทางเลือกที่สามนะครับในการขายออกแล้วเอาไปเอาเงินไปใช้ต่อเนี่ยแน่นอนอันดับแรกก็จะต้องดูความคุ้มค่าก่อนนะครับในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีไปนะก็อาจจะต้องรวมทั้ง เงินคืนภาษีนะครับ ผลกำไรนะครับแล้วก็ เงินปันผลที่ได้จากกองทุนรวมเนี่ยเทียบกันว่าตอนนี้เนี่ยมันขาดทุนหรือว่ามัน เขาเรียกว่า cover ในส่วนที่เราสูญเสียไปแล้วหรือยังผลขาดทุนที่เราหายไปแล้วยังแล้วก็เงินต้นเราอยู่ครบหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าจะต้องคิดแล้วก็พิจารณาเรื่องของความสามารถในการ ใช้จ่ายหรือว่า purchasing power ที่เกิดขึ้นจากภาวะเงินเฟ้อแล้วก็โอกาสทางการลงทุนที่สูญเสียไปในตลอดช่วงระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ดูแล้วก็แน่นอนว่ามันก็จะไปกระทบกับแผนการเงินอื่นๆของเราด้วยเพราะว่าการที่เราเปลี่ยนสินทรัพย์ออกไปเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยแน่นอนมันทำให้สินทรัพย์เนี่ยมันหายไปมันอาจจะไปกระทบกับแผนการเงินที่เราเคยวางไว้เมื่อนานมาแล้วก็ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่าลืมกลับไปรีวิวนะครับแผนการเงินว่า แอล ที เอฟ กองที่เรากำลังจะจัดการมันเนี่ยมีผลกระทบกับแผนการเงินด้านไหนบ้างนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะเพียงพอละนะครับสำหรับแนวทางทางเลือกในการจัดการนะครับ เพื่อตอบคำถามนะครับว่า LTF ที่ครบกำหนดแล้วเนี่ยแล้วยังไงกับมันดีนะครับ ก็ผมให้ให้ไว้ประมาณ สาม ทางเลือกนี้ในการบริหารจัดการนะครับก็แล้วก็ฝากทุกท่านนะครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ลักษณะประมาณนี้เหมือนกันนะครับ อยากให้ผมมาเล่าอะไรแบบนี้เนาะจริงๆ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะเพราะว่าผมก็ไล่ดู stat ไล่ดู เขาเรียกว่าเนื้อหาที่ทุกคนเนี่ยแชร์กันไปหรือว่ามีการคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็พยายามที่จะดูว่าเออเนื้อหาตรงไหนที่น่าจะเหมาะสมอาจจะหยิบยกจากคอมเมนต์เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ เพราะว่าเราอยากจะพาทุกคนเนี่ย up level ทางการเงินไปด้วยกันนะถ้าเกิดมีใครมีคำถามใครมีด่านยากๆ ใครมีบอสลากให้ไปตีนะครับ ก็บอกกันได้แล้วก็เดี๋ยวผมมาพาทุกคน up level ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดชื่นชอบนะครับคอนเทนต์ลักษณะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีเลเวลใหม่มาก็จะได้แจ้งเตือนทุกท่านให้เข้ามาฟังได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เนื้อหาที่เตรียมมาไว้น่าจะครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็พบกันใน Up Wealth Level ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Up Wealth อัพเลเวลทางการเงินไปด้วยกันกับสยาม เว็ลธ์ แมเนจเมนท์